สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งเมื่อเอ่ยถึงลพบุรีแล้วสิ่งที่เราจะนึกถึงอันดับแรกเลยก็คือลิงลพบุรี หรือลิงที่ศาลพระกาฬนั่นเองนะคะ ซึ่งศาลพระกาฬเนี่ยเดิมเรียกว่าศาลสูง เป็นโบราณสถานและศาสนสถานที่ตั้งอยู่กลางวงเวียนชื่อวงเวียนศรีสุนทร บนถนนนารายณ์มหาราช ในเขตตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระปรางสามยอด และเส้นทางรถไฟสายเหนือ ภายในเป็นที่ประดิษฐานเจ้าพ่อพระกาฬ เทวรูปโบราณยุคขอมเรืองอำนาจค่ะ ศาลพระกาฬหรือเดิมเรียกกันว่าศาลสูง ซึ่งเนื่องจากศาลตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงที่อยู่สูงจากพื้นดินนั่นเอง เป็นศาสนสถานที่เป็นฐานศิลาแลงขนาดมหึมา สันนิษฐานกันว่าฐานศิลาแลงดังกล่าวเป็นฐานพระปรางที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ หรือสร้างสำเร็จแต่พังถล่มลงมา ภายหลังโดยไม่ได้รับการซ่อมแซมให้ดีดังเดิม ศาลพระกาฬเป็นสิ่งก่อสร้างของขอม สืบเนื่องมาจากเมืองลพบุรีในอดีต เคยเป็นส่วนหนึ่งของขอมโบราณค่ะ ซึ่งได้กลายเป็นศูนย์กลางการปกครองของขอมในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อย่างไรก็ตาม ชองบัวสเซริเย่ได้สันนิษฐานจากฐานพระปรางที่สูงมากนี้ ว่าเขายังไม่ได้ข้อยุติว่าเป็นสถาปัตยกรรมขอมโบราณพุทธศตวรรษที่ 16 อาจเป็นฐานพระปรางจริงที่สร้างไม่แล้วเสร็จ หรือเสร็จแล้วแต่พังทลายลงมา ทั้งนี้มีที่ศาลสูงมีการค้นพบศิลาจารึกศาลสูงภาษาเขมรหลักที่ 1 และศิลาจารึกเสาแปดเหลี่ยม จารึกหลักที่ 18 อักษรหลังปาลวะภาษามอญโบราณ จากกรณีจารึกเสาแปดเหลี่ยมที่หักพังนั้น พบว่าเสานี้ถูกทุบทำลายให้ล้มพังอยู่กับที่มิได้เคลื่อนย้ายมาจากที่อื่น จึงสันนิษฐานว่าศาลพระกาฬอาจเคยเป็นศาสนสถานของนิกายเถรวาทมาก่อน ภายหลังถูกดัดแปลงเป็นเทวสถานในนิกายไวยนพของศาสนาฮินดูแทนค่ะ ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงให้สร้างศาลเทพารักษ์ขนาดย่อมก่ออิฐถือปูน มีลักษณะสถาปัตยกรรมตามพระราชนิยม ทรงตึกเป็นแบบฝรั่งหรือเปอร์เซียผสมผสานกับไทยบนฐานศิลาแลงเดิม ตัวศาลเป็นอาคารชั้นเดียวหลบแดดขนาด 3 ห้อง ภายในบรรจุทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์กับเทวรูปสีดำองค์หนึ่ง ประมาณกันว่าเป็นศาลประจำเมืองก็ว่าได้ค่ะ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสเมืองลพบุรีในปีพุทธศักราช 2421 ทรงให้ความเห็นเกี่ยวกับศาลสูงความว่าออกจากพระปรางสามยอดเดินไปสัก 2-3 เส้น ถึงศาลพระกาฬ ที่หน้าศาลมีต้นไทรย้อย รากจดถึงดิน เป็นหลายราก ร่มชิดดี เขาทำแคร่ไว้สำหรับนั่งพัก ที่ศาลพระกาฬนั้นเป็นเนินสูงขึ้นไปมาก มีบันไดหลายสิบขั้น ข้างบนเป็นศาลหรือจะว่าวิหาร3ห้อง เห็นจะเป็นช่อฟ้าใบระกา แต่บัดนี้เหลืออยู่เพียงแต่ผนัง ที่แท่นมีรูปพระนารายณ์สูงประมาณ4ศอก เป็นเทวรูปโบราณทำด้วยศิลา มีเทวรูปเล็กๆ เป็นพระอิศวรกับพระอุมาอีก2รูป ออกทางหลังศาลมีบันไดขึ้นไปบนเนินสูงอีกชั้นหนึ่ง มีหอเล็กอีกหอหนึ่ง มีแผ่นศิลาเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑแผ่นหนึ่ง มีรูปนารายณ์ประถมศิลป์แผ่นหนึ่งวางแปะปะ ไม่ได้ตั้งเป็นที่ค่ะ ราวปีพุทธศักราช 2465 ศาลเทพารักษ์หลังเดิมขนาด3ห้องได้ทรุดโทรมลงมาก จึงมีการอัญเชิญเทวรูปองค์ดำดังกล่าวลงมาประดิษฐานณเรือนไม้มุงสังกะสี บริเวณพระปรางชั้นล่าง มีต้นไทรและกร่างปกคลุมทั่วบริเวณ ในปีพุทธศักราช 2480 จึงมีการสร้างกำแพงเตี้ยๆก่อด้วยศิลาแลงโดยรอบค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2494 บางว่าปีพุทธศักราช 2495 ได้มีการสร้างศาลพระกาฬขึ้นใหม่ เนื่องจากเรือนไม้สังกะสีเดิมได้ทรุดโทรมลง บางแห่งว่ามาจากการริเริ่มของศักดิ์ไทยวัฒน์ข้าหลวงประจำจังหวัดลพบุรีในขณะนั้น จากการสนับสนุนของจอมพลแปลกพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น บางแห่งว่าชลอวรรณภูติผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญร่วมกับองค์กรอื่นๆ รวมทั้งชาวลพบุรีและผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมาก เงินสำหรับก่อสร้างได้มาจากการเรี่ยไรจากชาวลพบุรีและใกล้เคียงค่ะ รวมทั้งสิ้น 304,586 บาท 22 สตางค์ ศาลพระกาฬหลังใหม่จึงถูกออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมทรงไทยร่วมสมัยของกรมศิลปากร สมัยหม่อมเจ้ายาใจจิตรพงศ์เป็นหัวหน้ากองสถาปัตยกรรม ก่อสร้างสำเร็จในปีพุทธศักราช 2496 ซึ่งดูเด่นเป็นสง่าณบริเวณหน้าฐานพระปรางโบราณ และทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2495 ค่ะ เจ้าพ่อพระกาฬเป็นเทวรูปรุ่นเก่า ซึ่งอาจเป็นพระวิษณุหรือพระโพธิสัตว์อวโลติเกศวร เป็นเทวรูปรุ่นเก่า ศิลปะลพบุรี แต่เดิมเจ้าพ่อพระกาฬมีพระกายสีดำ ทำจากศิลา ไม่มีพระเศียรและพระกรทั้งหมด กล่าวกันว่าเจ้าพ่อพระกาฬได้ไปเข้าฝันผู้ประสงค์ดีท่านหนึ่ง นัยยะว่าขอพระเศียรและพระกรเท่าที่จะหามาได้ ซึ่งได้มีผู้จิตศรัทธาได้จัดหาเศียร พระศิลาทรายศิลปะสมัยอยุธยา ส่วนพระกรนั้นได้เพียงข้างเดียวจากทั้งหมด4ข้างค่ะ ปัจจุบันเจ้าพ่อพระกาฬไม่เหลือเค้าเดิม ซึ่งมีสีดำอีกแล้วนะคะ ด้วยถูกปิดทองจากผู้ศรัทธา และดูเหลืองอร่ามจนสิ้น กล่าวกันว่าปีหนึ่งมีผู้มานมัสการไม่ต่ำกว่า 100,000 คนค่ะ ส่วนลิงศาลพระกาฬนะคะ หรือลิงเจ้าพ่อพระกาฬ ดั้งเดิมเป็นลิงแสม ปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมดกว่า 500 ตัว ไม่นับรวมลิงกลุ่มอื่นๆในลพบุรีที่มีกว่า 2,000 ตัวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ลิงฝูงดังกล่าวมิได้มีความเกี่ยวข้องกับศาลพระกาฬเลยแต่อย่างใด แต่เดิมบริเวณโดยรอบศาลพระกาฬเป็นป่า คงมีลิงป่าอาศัยอยู่ค่ะ ลิงดังกล่าวยังชีพด้วยของถวายแก้บน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลไม้ และปัจจุบันลิงทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่1 ลิงศาลหรือลิงเจ้าพ่อ เป็นลิงฝูงใหญ่อาศัยบริเวณโดยรอบศาลพระกาฬช่วงเที่ยง และอาศัยที่พระปรางสามยอดและบางส่วนของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยในช่วงเช้าและเย็น เมื่อพบค่ำพวกมันจะกลับมานอนที่ศาลพระกาฬ กลุ่มนี้มีความเป็นอยู่ค่อนข้างดี มักได้รับของเซ่นไหว้จากผู้มีจิตศรัทธาเสมอ ซึ่งลิงศาลอาจแบ่งย่อยได้อีก3กลุ่มคือ กลุ่มศาลพระกาฬ กลุ่มพระปรางสามยอด และกลุ่มโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยค่ะ ลิงกลุ่มที่2เรียกว่าลิงมุมตึก หรือลิงนอกศาล หรือลิงตลาด เป็นลิงจรจัดซึ่งแตกหลงฝูงและไม่ได้รับการยอมรับกลับเข้าฝูง มักเร่ร่อนตามมุมตึก ร้านค้า บ้านเรือนในชุมชนเมืองลพบุรี ลิงกลุ่มนี้มักสร้างปัญหาและความเสียหายอยู่เสมอค่ะ จำนวนลิงก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นตลอดในเขตเมืองเก่า และเริ่มออกจากแหล่งเดิมไปอาศัยอยู่ย่านขนส่งสระแก้ว และสี่แยกเอราวัณ ซึ่งเป็นเขตเมืองใหม่ ก่อนหน้านี้เคยมีแนวคิดที่จะควบคุมประชากรลิงมาตลอด อาทิเช่นการทำหมันลิง จนกระทั่งในปลายปีพุทธศักราช 2557 ได้มีการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าลิงที่ศาลพระกาฬบางตาลง เนื่องจากทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ส่งเจ้าหน้าที่มาจับ และในการนี้คุณจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ ได้มาชี้แจงว่าลิงที่ถูกจับนั้นเป็นลิงที่แตกฝูงและเกเร นำไปไว้ที่สวนสัตว์ลพบุรีจำนวน 74 ตัว ที่ส่วนใหญ่อิดโรยและมีแผลทั่วตัว นอกจากนี้ยังพบว่ามีลิงศาลพระกาฬจำนวน 30-40 ตัว ถูกจับและปล่อยทิ้งไว้ที่ตำบลดอนดึง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ภายหลังจึงมีแผนจัดการที่จะนำลิงไปไว้ที่ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยทำในลักษณะสวนลิงค่ะ